ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็จะเห็นว่าที่นายกคนที่ 30 คุณพิธาเนี่ย
ครับ
เดินสายพบปะประชาชนเดินสายพบปะภาคเอกชน
ครับ
เอ๊ะหลายคนบอกมันเป็นการปลุกกระแสมวลชนขึ้นมาหรือเปล่า
ใช่ครับอันนี้เนี่ยนักวิเคราะห์การเมืองมองตรงกันหมด
ฮะ
ว่าเป็นหนึ่งในวิธีดิ้นสู้ นะฮะดิ้นสู้องค์กรอิสระ
ครับ
ดิ้นสู้อำนาจอะไรต่างๆที่มากดทับนะฮะที่ว่าพยายามที่จะวิเคราะห์ว่าทางก้าวไกลเนี่ยจะไม่ได้ตั้งรัฐบาลคุณพิธาจะไม่ได้เป็นนายกนะฮะมีทั้งเรื่องอุปสรรคที่วันก่อนเราก็เอามาเสนอไปครั้งนึงแล้วอุปสรรคมันเยอะเนี่ยนะฮะมี
ฮะ ครับ อ๋อ ฮะ
5-6 อย่างเนี่ยนะฮะ
คืออะไรนะอาจารย์ป๊อกบอกมันจะเป็นนิติสงครามงั้นก็เอามวลชนสู้กับนิติสงคราม
ครับ
และถ้าเกิดก่อนหน้าตั้งแต่ เลือกตั้งเสร็จ 14 พฤษภาคมกรุงเทพมหานครขาดไปเขตเดียว
ครับ
ก็มาเรียกว่าพบปะกระแสดีเห็นบอกไปทางอะไรเมืองนนทบุรีไปภาคตะวันออกก็ไปหลายจังหวัดใช่ไหมพี่ก๊อฟฮะ
ใช่ครับ ไปฮะ ก็คือจริงๆแล้วเขาเดินสายต่อเนื่องนะฮะพบปะมวลชนไปขอบคุณโดยอ้างว่าไปขอบคุณเนี่ยแต่จริงๆแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนกับไปปลุกกระแสแล้วก็เลือกไปจังหวัดที่
ฮะ ฮะ
เขาแลนสไลด์นะได้ยกจังหวัดหรือไม่ก็ได้เกือบทั้งหมดนะฮะเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าเขามีความชอบธรรมในการเข้ามาบริหารประเทศเพราะว่าเป็นตัวแทนประชาชนจริง
<laughs> ครับ ฮะ อ๋อนี่ไงคนเลือกเขาตั้งเยอะขนาดนี้แล้วจังหวัดใหญ่ๆหลายที่นะฮะ
ๆนี่ฮะนนทบุรีชลบุรีระยอง
ชลบุรีระยองนี่ก็ได้เยอะสมุทรปราการยกจังหวัด
ใช่ครับ
ภูเก็ตไปวันนี้แหละ
คุณโรมนี่เคยไปมาก่อนแล้ว
ไปมาก่อนแล้วอันนี้คือก็ยกจังหวัดนะ 3 เขต
ครับ ครับ
9 มิถุนายนนี่คุณพิธาไปเอง
ก็คือวันนี้ ไปเอง
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้วยเดี๋ยวไปอีกขึ้นเหนือฮะ
ครับ หลายๆจังหวัดทางเหนือเขาก็ชนะเยอะบางจังหวัดก็ยกก็เหมือนกันแล้วก็อย่างเชียงใหม่เนี่ยได้เกือบทั้งจังหวัดเหมือนกันนะฮะ
ครับ ใช่ฮะพลิกโผมาก
พลิกโผฮะ
ใครจะคิดว่าเชียงใหม่จะเทิร์นจากแดงเป็นส้ม
ใช่ครับ
ขยับไปต่อท่านผู้ชมครับนี่บรรยากาศที่ภูเก็ต
ครับ
เหมือนเวทีนักร้องอ่ะพี่ก๊อฟท่านผู้ชมฮะก็เป็นเวทีตรงกลางโอ้โหคนนี้เข้ามาล้อมเลยนะฮะอันนี้ไปดูบรรยากาศไปฟังเสียงคุณพิธาก่อนละกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูที่ภาพของเราต่อไปฮะไปดูฟังเสียงกันก่อนฮะ
ใช่ฮะ ครับ
วันนี้ มาทั้งในฐานะ brand ambassador การท่องเที่ยว มาทั้งในฐานะคนที่เคยขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับสุราก้าวหน้า มาในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสส3 คน3 เขตคอยรับใช้พี่น้องชาวภูเก็ต และสุดท้ายมาในฐานะว่าที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
แปลงหลายตำแหน่งนะฮะ
ครับ
ก็เป็น ambassador การท่องเที่ยวเพราะว่าตอนนั้นก็มีการบอกว่าคุณพิธาเนี่ยด้วยวัยด้วยอะไรหลายๆอย่างเหมาะมากเลย
ครับ ใช่ฮะ
นะแล้วก็เป็นคนที่ผลักดันสุราก้าวหน้ามาเนี่ยนะหัวหน้าพรรคที่แหมดูแลพี่น้องภูเก็ต3 เขตเลยนะ
ครับ
และว่าที่นายกคนต่อไป
ผมฟังเสียงอยู่มีพอหลังจากพูดอันนี้ไปแล้วเนี่ยไม่มีคำว่า ว่าที่เลยนะ
เป็นนายกเลยใช่ไหมฮะครับลงพื้นที่
นายกเลยนะฮะ มัน ครับ
ไปขอบคุณชาวเหมือนพี่ก๊อฟพูดแหละก็ไปไหนก็บอกไปขอบคุณประชาชนที่เรียกเข้ามานะฮะอันนี้เห็นเป็นภาพบรรยากาศแล้วเมื่อกี้ที่บอกไปโอ้โหเวทีนี่นะเหมือนนักร้องแล้วเนี่ยคนแห่เข้าไปเยอะมากเลยนะครับนี่เขามีอะไรมี
ใช่ครับ ครับ
slope อาจารย์ข้างบนอีกนะ
ใช่ใช่
แต่ทีนี้หลายคนก็บอกว่าตอนนี้มันจะเป็นบรรยากาศฝั่งหนึ่งแน่นอนฮะฝั่งก้าวไกลผมใช้คำว่าด้อมส้มแล้วกัน
ครับ
ด้อมส้มมวลชนก็เยอะ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกเอ๊ะมันบางทีมันชักจะเกินไปถ้าจะมวลชนงั้นมวลชนเจอมวลชนเลยไหมฮะ
จริงๆมันมีข่าวมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับว่าฝ่ายรักสถาบันก็อาจจะขยับจริงๆมันมีการขยับมาก่อนหน้านี้แต่เป็นการชุมนุมหรือรวมตัวกันเล็กๆนะครับเท่าที่ผมเคย
ฮะ ครับ
ได้รับการรายงานข่าวก็อย่างเช่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในกรุงเทพเองก็เคยมีมารวมตัวกันแต่ครั้งนี้เห็นว่าเป็นครั้งใหญ่ฮะมีคนแจ้งข่าวมาในวันจันทร์ครับ
ฮะ มีเลย ครับอันนี้ก็เนี่ยนะเชิญผู้รักสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ทุกท่านพบกันจันทร์ 12 มิถุนายน 10 โมงเช้านะฮะก็ถามว่ามารวมกันทำไม
ครับ ครับ
ไปให้กำลังใจสว
ครับ
ทำหน้าที่ปกป้องสถาบันหลักของชาติอย่าให้การสนับสนุนพรรคการเมืองที่คิดล้มล้างทำลายสถาบันหลักของชาติโอ้นี่พูดง่ายคือวัตถุประสงค์คือว่าตรงๆนะเหมือนชนกันเลยอะฮะ
เหมือนชนกันเลยใช่ฮะแล้วก็มีทางสวเขาบอกว่าเขาได้รับการประสานมาว่าจะมากันเป็นหมื่นนะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าถึงหรือเปล่า
วันจันทร์เนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมฮะนี่ฮะเห็นบอกคณะประชาชนคนรักในหลวงนะฮะรัฐรวมตัว
ครับ
12 มิถุนายน
ครับ นี่ฮะ
ให้กำลังใจ
ครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่เองก็จะบอกว่าอย่างของก้าวไกลเองคุณพิธาเองหรือว่าคุณรังสิมันต์โรมลงพื้นที่เองก็เรียกว่าเป็นมวลชนที่มาให้กำลังใจเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้มันจะไปถึงขั้นไหนล่ะทีนี้ท่านผู้ชมฮะเพราะว่า เหมือนแรงกดดันทางการเมืองตอนนี้ว่าตรงๆนะไปสัมภาษณ์ใครบางทีก็บอกไม่ค่อยอยากคุยพี่ก๊อฟท่านผู้ชม
ใช่ครับ
มันกดดัน
ครับ
กลัวเดี๋ยวรถทัวร์จะลงกลัวเดี๋ยวจะมีประเด็นเนี่ยนะครับ20 มิถุนาอันนี้เคยนัดกันแล้วเหมือนกันนะ
นี่เพิ่งนัดกันไปเมื่อวาน
กลุ่ม 24มิถุนาประชาธิปไตยฮะเขานัดอีก
ครับ
ทีนี้บอกอ้าวกกต.รีบรับรองผลหน่อยได้ไหม
ครับเมื่อวานเนี่ยเขาไปที่กกต.กันแล้วเขาก็ไปยื่นเรื่อง
ครับ
กับกกต.2 เรื่องนะฮะ1ใน2นั่นก็คือบอกว่าให้รีบรับรองผล
ฮะ
การเลือกตั้งภายในวันที่20 อีกเรื่องหนึ่งก็คือบอกว่าให้ตีตกนะฮะข้อกล่าวหาคุณพิธาโดยเฉพาะเรื่องหุ้นไอทีวีมันไม่มีไอทีวีอยู่แล้วจะไปสอบสวนทำไม
ครับ เพราะตอนนี้2เรื่องเนี่ยอยู่ที่กกต.ทั้งนั้นเลยกกต.จะรับรองผลไหมและจะตีตกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไปที่เนี่ยที่เดียว
ใช่ครับ
one stop service จบ
ใช่ครับ แล้วทีนี้ไม่ใช่ไปเมื่อวานแล้วจบ
ฮะ
เขาบอกว่าเขาจะติดตามผลเพราะว่าเขาขีดเส้นให้วันที่20ไงฮะต้องรับรองให้หมด
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะตามไปตามผลอีกทีหนึ่งวันที่ 20
20 ก็จะตามไปแล้วก็จะน่าจะมวลชนน่าจะมากกว่านี้นะครับ
นับตั้งแต่ว่าไปยื่นแล้วก็ไปรอฟังผล
ครับ
อีกท่านหนึ่งฮะ
ครับ
อาจารย์ป๊อกปิยบุตรผมจำได้คำนี้ตอนที่ฟังตอนแรก
ครับ
นิติสงครามการต่อสู้กันการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการทำลายฝั่งตรงข้าม
ครับ ครับ
ฮะ
แกทั้งโพสต์ทั้งให้สัมภาษณ์อะไรของแกเนี่ยนะครับมีทั้งก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้ง
ครับ
บอกว่าจะเจอมวลชนแบบเหนือจรดใต้
เดี๋ยวนะผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยท่านผู้ชมคือคำว่านิติสงครามก่อนหน้าอาจารย์ป๊อกเหมือนว่าใช้ในการต่อสู้
ครับ
แต่เหมือนครั้งนี้จะกลายเป็นโดนผลของนิติสงคราม
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าจะใช้แบบนี้ระวังมวลชนด้วยนะ
ใช่ครับ
มันดูเป็นอาวุธของฝั่งไหนก็ได้สิแบบนี้
ทีนี้ก็มีบางฝ่ายก็ออกมาบอกว่าตอนนี้คุณพิธาก็ใช้นิตินิยาย ในการไปอธิบายนะฮะเรื่องหุ้นไงโอนหุ้นไปแล้วอะไรยังไงมีไปอ้างกฎหมายแพ่งอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ฮะ อ๋อ ฮะ ครับทีนี้ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมครับถ้าฟังดูจากตอนนี้กันนะฝั่งที่สนับสนุนคุณพิธาอยากเป็นนายกก็เตรียมมวลชนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าถ้ามันจะเกินไปมันจะกดดันก็เตรียมมวลชนสนับสนุนสว
ครับ
ทีนี้ฮะมันจะไปออกทางไหนล่ะฝ่ายมั่นคงประเมินยังไงบ้างนะกองทัพกับตำรวจต้องคุยกันแล้วประเมิน
ครับ
มามากมาน้อยมาแบบไหนมาที่ไหนยังไงบ้างแล้วบอกไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวแล้วนะตอนนี้มันจะเขากลัวม็อบชนม็อบว่ากันตรงๆนะฮะ
ใช่ครับก็คือมีการแจ้งเตือนว่าน่าจะมีมวลชนออกมาทั้งสองฝั่งทีแรกนึกว่าจะมีแต่ด้อมส้มแต่นี้ก็เริ่มเห็นชัดแล้วว่าทางฝ่ายรักสถาบันก็ออกมาเหมือนกันแล้วก็ใช้ข้ออ้างนี้แหละในการมาชุมนุมมาให้กำลังใจสวซึ่งในทางโดยนัยยะนะครับก็หมายถึงว่าไม่ให้โหวตเลือกพรรคก้าวไกลหรือแคนดิเดตของก้าวไกลนั่นเอง
ครับ ฮะ ครับ โอ้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละฮะถ้าเกิดคุณพิธาเจออุบัติเหตุมันจะเป็นแบบไหนลองขยับไปดูกันอีกท่านผู้ชมครับในทิศทางที่มันจะออกมาแล้วการประเมินของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับขยับกันไปอีกภาพกันแล้วกันนะฮะ
นะฮะ ครับ ครับ
คือตอนนี้ เราถ้าเราดู scenario ท่านผู้ชมฟังดูเหมือนแล้วว่า ยังไงมันก็มีโอกาสลงถนนแน่ๆเพียงแต่ใครจะลงเยอะแล้วจะลงกันแรงหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ เนี่ยมันมีคืออย่างที่เขาบอกว่าประเมินสถานการณ์เนี่ยแต่มันก็มีวงประชุมต่อๆมาก็มีการไปประเมินกันจริงๆว่ามันมี4ฉากทัศน์หรือ 4 scenario เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ โอกาสที่จะออกเนี่ยนะฮะ
ครับทีนี้เขาบอกว่ามันดูแล้วมันก็ดูเหมือนเป็นตลกร้ายเหมือนกันนะ
ฮะ
คือ4ข้อนี้มันเรียงตามความน่าจะเป็น แต่ความน่าจะเป็นที่หนึ่งนี่ไม่ใช่คุณพิธาตั้งรัฐบาลได้นะฮะ
คือมันจะอาจจะที่บอกเลยว่าคือถ้าเกิดส่งไปวินิจฉัยคุณสมบัติคุณพิธาทีนี้นะฮะจะรับรองเป็นสสหรือจะรับเรื่องแล้วหยุดปฏิบัติหน้าที่ทีนี้คำถามคือแล้วจะรอไหมล่ะ
ครับ
ถ้ารอผลไม่เสนอคนอื่นลุงตู่อยู่ต่อคืออยู่จนกว่าจะรู้ผลลัพธ์ของกรณีคุณพิธา
ครับ
ไม่รู้จะยาวสั้นแค่ไหนด้วย
ก็คือว่าถ้าเผื่อ ภาพที่ไปกอดกันนะฮะระหว่างหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
นะฮะมีชูหัวจงหัวใจเนี่ย
ที่จำเนี่ยนะ
ถ้าจริงเนี่ยนะฮะไม่ทิ้งกันเนี่ยก็คือจะรอต่อไปเนี่ยลุงตู่อยู่ยาวนะเพราะว่าเราย้อนไปดูคดีคุณธนาธรเนี่ย
ครับ คือ ครับ
ศาลใช้เวลา6 เดือน
โอ้โหแล้วถ้าเกิดจะลองจริง6 เดือนหมายถึงว่าเทียบเคียงเคสเนี่ยนะฮะหรือจะไม่รอไหม
เทียบเคียง ครับ
ถ้าไม่รอคือถ้าเกิดคุณพิธาถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เลยเอางั้นเพื่อไทยมาสี่อันดับ 2แต่คำถามคือเพื่อไทยมาจะเอา8พรรคเดิมหรือจะต้องมีคนใหม่เข้ามารักกัน
ครับ นี่แหละ ฮะ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นเพื่อไทยขึ้นมา ฝั่งเสื้อแดงคงไม่ชุมนุมแต่ฝั่งด้อมส้มคงเอาแน่
ครับ ใช่ครับโดยเฉพาะถ้าเปลี่ยนขั้วแล้วก็กลายไปเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
อันนี้แหละแต่ว่าในทางการประเมินก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนขั้วเนี่ยโอกาสที่จะได้376สูงกว่าแบบ8พรรคเดิม
ที่จะมี8พรรคเดิมที่มีก้าวไกลอยู่ด้วย
ใช่ครับ
อีกแบบหนึ่งท่านผู้ชมครับครั้งนี้ถ้าเกิดสมมติแคนดิเดตทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยยังไงก็ได้มาถึง376สสดึงมาอีกพรรคหลายพรรคเพิ่มมาเป็นร้อยก็ยังไม่ถึง หรือว่าแม้สวยังไม่โหวตยังไงก็ยังไม่ถึง
ครับ
รัฐบาลเสียงข้างน้อยเลยไหมแต่อันนี้ผมเข้าใจแหมนักการเมืองออกมาปฏิเสธกัน
ฮะ
99.99% แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
แต่ก็มีคนแย้งว่าเอ๊ะลุงตู่ก็ไม่เห็นจะโยนผ้าขาวยอมแพ้สักทีเนี่ยฮะวันก่อนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยที่เหมือนกับว่ายอมรับแล้วเนี่ย
ครับ
บอกว่ามองไม่เห็นโอกาสนะ แต่ถ้ามองเห็นโอกาสเนี่ยอาจจะเอาก็ได้นะ
อ๋อก็ไม่แน่ใช่ไหมฮะเพราะอย่างที่บอกไปว่า
ฮะ
99.99 แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองนักการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ฮะ
และจริงๆมันเคยมีการประเมินกันมาแล้วว่าถ้าเผื่อตั้งเสียงข้างน้อยเนี่ยอาจจะอยู่ได้กี่เดือน
ฮะ
มีการประเมินด้วยนะฮะ
โอ้
ผลักดันงบให้ผ่านไปก่อนมีช่องโหว่ในรัฐธรรมนูญที่สามารถจะดันงบผ่านไปได้โดยที่ไม่แพ้โหวต
ครับ ครับโอ้แล้วก็กฎหมายสำคัญเขาก็มีช่องทางในการที่จะทำอยู่แล้ว
ครับเป็นทำเป็นกฎหมายปฏิรูปไหมฮะเอาสวมาร่วมโหวตด้วย
ฮะ มันก็มีโอกาสผ่านก็ไม่แน่หรือสุดท้ายเลยฮะ
ใช่ครับ
ก้าวไกลกับ8พรรคเนี่ยสรุปจะสำเร็จได้เสียงสนับสนุนจากสวซึ่งตอนนี้บอกยังไม่20ดีและถ้าเกิดโดนสอยระหว่างทางไปอีกอาจจะต้องมากกว่า60กว่าท่านอาจจะเป็น
ฮะ
70-80 ท่านแต่มีโอกาสสำเร็จแต่อันนี้อย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะเรียงจากมากไปน้อย
ใช่ครับ ครับ อันนี้เขาก็ประเมินว่าน่าจะเป็นไปได้น้อยที่สุด
ครับ
นะครับแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็ถ้าเชื่อจากการที่เขามีการโทรไปดีลกันอะไรกันทำความเข้าใจสว
ฮะ ครับ
ทอดเวลาไปอาจจะมีความเข้าใจมากขึ้น
ฮะ
แล้วก็ไปยืนยันว่านโยบายบางอย่างที่ล่อแหลมอาจจะไม่ทำอย่างเช่นวันนี้คุณพิธาก็พูดแล้ว
ครับ
ว่าไทยเป็นรัฐเดี่ยวไม่มีการ
รัฐเดียวรัฐเดียวนะ
ประชามติแยกดินแดนอย่างนี้อาจจะลดเงื่อนไขลงได้ครับ
ทีนี้ครับในมุมมองความมั่นคงนะฮะทุกฉากทัศน์สุ่มเสี่ยงแน่นอน
ครับ
จะชุมนุมและที่เขากังวลคือชุมนุมแบบม็อบเจอม็อบ
ครับ
นะฮะแต่ว่าโอกาสการเมืองไทยยังวุ่นต่อแน่ๆยังไม่เปิดทางรัฐบาลนี่ไงยังไม่ปิดเสียงข้างน้อย
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่ายังไม่มีแบบประกาศยอมแพ้ชัดเจน 100% แล้วมันอาจจะล่อแหลมด้วยและอย่างที่บอกไปสถาบันหลักแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่เราพูดกันเบรกแรกปัญหาชายแดนใต้
ครับ ใช่ครับ
ขยับไปอีกท่านผู้ชมฮะยังพอได้เนี่ยนะฮะคือ
ครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าจะเรียกว่ามีปัญหาม็อบชนม็อบมันจะยิ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่มันจะยิ่งกลายเป็นเรื่องที่เราบอกว่า มันเป็น10 ปีแล้วนะพี่ก๊อฟ10 กว่าปี20 ปีที่เราเจอปัญหาแบบเนี้ย
ใช่ครับ
มันจะต้องวนกลับไปเริ่มใหม่อีกแล้วฮะ
วนกลับไปเริ่มใหม่อีกนะฮะ ทางเนชั่นทีวีก็มีไปสัมภาษณ์นักวิชาการมาบางท่านอย่างเช่นอาจารย์ทิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์ซึ่งได้รับการยอมรับจาก
ครับ
เวทีต่างประเทศนะครับแกก็บอกว่าโอ้โหเมืองไทยนี่ต่างชาติก็มองแบบอมยิ้มนะ
ฮะ
เลือกตั้งมาทำไมมันไม่จบสักที
อ๋อ
วนไปแล้วก็เดี๋ยวก็ยุบพรรคยุบพรรคพรรคที่โดนยุบก็มาชนะอีก
คือถ้าเป็นบ้านเขาเนี่ยเลือกมาปุ๊บมันแทบจะบอกได้เลยว่าพรรคไหนจะจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลบ้างแต่บ้านเราที่เขาอมยิ้มเนี่ยเขาไม่ได้อมแบบชื่นชมนะเขาอมแบบมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านอยู่
ใช่ ใช่ครับ ใช่
โอ้โหนี่แหละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต้องรอดูฮะว่ากระแสจะเป็นยังไงการตั้งพรรคจะเป็นแบบไหนหรือคุณพิธาจะไปสะดุดตรงไหนอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ